สวัสดีครับ วันนี้พามาสอนต่อระบบไฟครับ ระบบไฟสปอตไลท์รถไถครับ นี่ครับ อุปกรณ์ซื้อก็มี มีฟิวส์ครับ มีรีเลย์ครับ แล้วก็ cable tie แล้วก็ตัวปลั๊กรีเลย์ครับ ซื้อบางอันเขาสิมีแถมมาให้ครับตัวปลั๊ก แต่ว่าของผมซื้อแบบบ่มีแถมมาให้ ก็ต้องไปหาซื้อมาอีกครับ แล้วก็ตัวหางปลาใส่ข้างในครับ เดี๋ยวหางปลาตัวนี้ครับ ใส่ใส่ขั้วแบต มันจะได้บ่หลุดครับ นี่ครับ ก็ไฟ ไฟนี่ต้องเอาเข้ารีเลย์ทั้งเบิดครับ ขั้วบวกขั้วลบ แล้วค่อยแยกสายออกมา สายสีแดงกับสีชมพูของผมนี่สิเป็นไฟไปหาสปอตไลท์ครับ ตัวนี้ ไปนี้ไปนำกันครับ แล้วสายเส้นสีเขียวนี่ เป็นสายสัญญาณครับสำหรับใส่สวิตช์นี่ ผมเอามาเข้าออกเป็นสีชมพูครับ จะได้ง่ายๆ แต่สายนี้ผมใส่เป็นสายไฟบ้านก็ได้ครับ แต่ว่ามันสิบ่ทนส่ำสายพวกนี้ครับ สายพวกนี้มันสิทนกว่า แล้วก็กระดูกงูครับ ใส่กระดูกงูลอยเข้ามาใต้นี่ครับตรงนี้มันสิบ่ติดเลยครับ มันสิพอดีกันตรงนี้ลอยเข้ามาทางในครับ เอาใส่มันนำสายไฮดรอลิกตัวนี้ครับ นี่ เอามานี่ครับ นี่ แต่ก่อนผมเดินมานี่มันบ่ค่อยปานใดครับ เอามานี่ดีกว่า แล้วก็ แล้วก็แยกสายชมพูออกครับ เอามาเข้าสายสวิตช์สายเปิดนี่ครับ เหล็กเส้นหนึ่งถามว่าไปใส่ ผมเอาเขาไปใส่ในโต๊ะโต๊ะนี้ครับ พี่ มันมันแนมบ่ค่อยเห็นนะครับ พี่ครับพี่ครับโต๊ะนี้ พี่ โต๊ะสวิตช์กุญแจครับขั้วบวก แล้วเราก็สวิตช์นี้ก็แล้วนะครับ มันเราเอาสายไฟ สายไฟเขาไฟมาครับ เอามาใต้นี้ ผมจะมาใส่ตัวปลั๊กครับ เพราะว่ารถผมต้องถอด ถอดหลังคาออกครับ ผมบ่อยากตัดสายต่อใหม่ แล้วก็เดินมาครับ เดินมา เอามาออกนี่ครับใส่ปลั๊กตัวหนึ่งพอเวลาถอดค้ำหลังคาออก ผมก็จะได้ถอดออกได้ครับ มันอย่างที่ง่าย แล้วก็ ออกมานี่สองเส้นครับ ออกมาสองเส้น แล้วก็เอามาใส่ นี่ครับ มันแนมไม่ค่อยเห็นครับ นี่นี่ครับ แสงมันลายหมดนะ นี่ครับมานี่ ใส่ไฟสปอตไลท์ แต่ว่าผมว่าใส่ใส่สองดวงกำลังพอดีครับ แล้วก็ อยากเพิ่มแต่ว่ากำลังไฟหลายครับมัน ใส่หลอดนึงเพราะมันบ่ค่อยแจ้งนะผมใส่ละ ใส่แค่สองหลอดพอดีครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟไซเรนครับผมก็เอาไฟบวกจากนี้เลย ไฟลบจากจาก จากกันเขาเรียกอะไรไฟลบใส่ไฟสปอตไลท์นี่ผม เอามาใส่นี่นะครับจำน็อตตัวนี้ใส่หางปลา ตัวนี้ก็ไฟไฟจากกองนี้ครับเอามาใส่นี่เลย ง่ายๆครับสายไฟบ่ต้องตัดครับเอาใส่เคเบิลไทหัดไว้ นี่ครับ นี่จะเปิดให้ดูครับ ถ้าเปิดเปิดสีบติดได้ครับ ต้องเปิดสวิตช์ก่อน นี่ครับ ผมมาหันเฮ็ดสวิตช์แยกกับไฟนี่ครับ แต่ว่าไฟไฟนี่ไซเรนนี่เขาเขาก็ปิดไว้อยู่นี่ครับ มันมีหม้องปิดให้นี่ครับ ปิดนี่ มันสิติดแต่ไฟนี่ครับมืดมืด ก็ มันมีรีเลย์มันก็สิซอย ซอยบ่ให้ดึงแบตครับ แล้วก็ตัดไฟ แล้วก็ มันมันก็สิต่อแบบนี้ง่ายครับ เพราะผมอยากย้านเวลาเด็กน้อยมาเปิดเล่นครับ ต้องมีกุญแจก่อน จะสิติด นี่ครับ เล่นแบบธรรมดานะครับไม่ได้มีหยัง รีเลย์ผมใส่เป็นของ ของบอร์ดด้วยครับบอร์ด แต่ว่ารุ่นนี้ก็ใส่ได้แต่ตัวนี้มันก็ราคาบ่ค่อยแพงปานใด นำตัวนี้ นำเลขนี้เพื่อนๆสามารถไปเบิ่งใน YouTube ได้เลยครับวิธีสอนต่อว่าต่อไหน นี่ครับเขาสิมีบอกผมก็ไปเบิ่งมาครับผมจังต่อเป็น ส่วนไฟท้ายนี่ สองหลอดเป็นตัว แอล อี ดี กันครับ หลอดเก่าตัวนั้นผมถอดออกมันขาด ก็ทั้งสองหลอดก็เอาไฟจาก จากรถเลยครับ จากตกสปอตไลท์เก่าครับ เพราะไฟมันบ่ได้กินแห้ง ตัวนี้ก็ ก็บ่มีประโยชน์ครับตัวนี้ เป็นแค่ตัวไฟสวิตช์เครื่องบินซื่อครับ เวลาเปิดก็สิมีไฟ ตัวนี้ก็ต้องเปิดกุญแจก็สิติด สองหลอดครับ ตัวหนึ่งก็ ก็เปิดอยู่นี่ครับ เดี๋ยวสิหาซื้อมาใส่คือกันครับ มันจะสิเปิดง่าย ส่วนไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวนี่ สายนี้เป็น โฟลว์ก็ใส่โครงรถไปเลย โคบวกเข้าไปต่อมาจากไฟเลี้ยวเลยครับ ง่ายคือกัน นี่ครับ ต่อมาจากไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวต่อไปมีโปรเจกต์สิเฮ็ดไฟเทรลเลอร์ครับ เอา เอามาไว้นี่ แล้วก็มีไฟเทรลเลอร์ เพราะว่า ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวข้าวแล้วผมสิได้ขนเฟืองนะครับ รถทางนั้นเขาสิแนมบ่เห็น สิเอามาใส่นี่สองหลอด เป็นไฟเลี้ยวกับไฟเบรก นี่ครับ มันสิมีจั่งซี้ ตัวนี้มันสิมี มินิรีเลย์ครับ เอาไปพิมพ์เลยครับแบบนี้ หนึ่งซ็อกเก็ต หนึ่งตัว Made in โปรตุเกสครับ นี่ครับ กล่องเป็นแบบนี้ครับ อย่าบางร้านเขาขายให้เขาหลอกครับ บางร้าน ต้องระวังนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาใส่ไฟใหม่ก็ ซื้อตัวนี้มานำครับ มันจะสิง่ายครับ ผมก็สิมาติดไฟอันที่สองครับ แต่ไฟบ่แห้ง นี่ครับ อืม ใส่สีบ่ต้องเฮ็ดคือผมครับ นี่ใส่สีเลย